สวัสดีงามๆยามมื้อเช้าจ้า มาเจียวหญ้าค่ะพี่น้อง มาเจียวหญ้า อันนี้ซักธงไว้ ปล่อยปลาได้อค่ะเนี่ย ปล่อยปลาพี่น้องสัญลักษณ์ปล่อยปลาห้ามใส่เบ็ด ห้ามจับปลาในนา มาเจียวหญ้าค่ะพี่น้องเจียวหญ้า มาหาเก็บผักเก็บ เก็บบักฟักทองค่ะพี่น้องฟักทอง ฟักทองกลับบ้านก่อนพี่น้อง เอ้า นี่คือเอาหญ้าแท้ อืมหญ้าแท้ มานาจะมานา หาเก็บผักเกี่ยวหญ้ารอให้รอหน้ามือมาแม่แม่จ้ะพี่น้อง ผักงามๆจ้ะ ไปใส่แกงเห็ด สวยงามค่ะสวยงาม หายใจเต็มปอดค่ะ ทุ่งนาสะอาดตา สบายตาสบายหูสบายทุกอย่าง ไม่มีแนวรบกวน ได้หญ้างัวได้รอนะ โอ้ยอย่าลืมเอาตัวนี้ค่ะนี่ เป็นกองเลยค่ะพี่น้อง เป็นกองเป็นกองเลยค่ะ สามหน่วย เราเลาะเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง แตงอู้ยบ่ได้เก็บจักเทื่อพี่น้องเอ้ยคือเป็นจั่งซี้เนาะแตงนี่ สุกเบิด จักยากจักง่ายบ่ได้มานะ ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง ชมทุ่ง พาชมทุ่งเก็บดอกบักอื้อพี่น้อง เก็บดอกบักอื้อไปใส่แกงเห็ดพี่น้อง แกงหน่อไม้ ปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง ปลอดสารพิษอยู่ไร่อยู่นาจ้ะพี่น้องเลาะไร่เลาะนาจ้า เลาะไร่เลาะนาตามภาษาค่ะพี่น้องอยู่มุมมแม่แม่หาหญ้าให้งัว ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่อยากไปในบ้าน โควิดระบาด ดูแลเบิ่งแยงเจ้าของเด้อค่ะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้าตลาดนะคะ ให้ลงทง บ่จำเป็นให้ลงทงเด้อค่ะ อย่าไปในเมือง อย่าไปต่างบ้านต่างเมือง มาหา เก็บแตงเก็บ ปักอื้อดีกว่า เป็นตาหน่ายบ่พี่น้อง จักสุกแต่หึงบ่ ดอกไร่ดอกนาทุ่งไร่ทุ่งนามีแต่หญ้าจ้ะพี่น้อง หญ้าหลายคัก ตามภาษาล่ะพี่น้อง อยู่แบบนี้ล่ะ ซุมื้อเด้อ อยู่แบบนี้ทุกวันค่ะ มันคืองานค่ะ เขาถือก็สิได้เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง งัวเป็นโรคก็สิได้เลี้ยงคือเก่า มันคืออาชีพค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกอยู่ปลูกกิน รอให้รอหน้าตามภาษาค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะ นี่ก็ซ้ำนี่ก็เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ